เราสามารถการันตีได้เลยว่าทรานฟอร์มซอยเราตัวนี้นะครับเมื่อใส่ลงไปในดินเนี่ยมันสามารถยับยั้งไม่ใช่จัดการนะ ยับยั้งหรือต่อต้านโรคราขาวโรคราสนิมในข้าว แตงกวาแล้วก็ยาสูบได้ แต่ไม่ใช่ว่าเป็นจะตายทั้งแปลงแล้วนะครับเอาไปใส่นะครับไม่ใช่ ใบฝนต้นหนาวถ้าเป็นข้าวนาปีใช่ไหมครับกำลังจะออกพรรษาใช่ไหมหนาวกำลังมาใช่ไหมครับจะชอบเจอ ข้าวกำลังตั้งท้องกาบมันจะแห้ง กาบข้างๆของข้าวมันจะแห้งอันนี้ก็สามารถจัดการได้นะครับ แต่ ไม่ใช่ทั้งแปลงย้ำครั้งที่หนึ่งไม่ใช้จะตายทั้งแปลงแล้วเอาไปใช้นะครับต้องใช้ก่อนนะครับต้องใช้ก่อน นะครับอันนี้ confirm ได้เอาไปพูดเลยจำไปพูดได้เลยนะครับต่อมาต่อต้านโรคราขาว โรคราขาวก็ชอบเป็นผู้เปิดใหม่ปลูกใหม่เนาะแถวใต้แถวเหนือหรือแถวบ้านเราที่เป็นกระถางปกติที่มันเกิดเชื้อราขาวๆแล้วก็ทำให้โรคพืช